สวัสดีค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะกุ๊กจะมาตอบคำถามสำหรับเมนที่ถามกุ๊กมาในวิดีโอเรื่องค่าสินสอดที่กุ๊กทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะว่าถ้าพ่อแม่ผู้ชายหัวโบราณแล้วก็ยึดติดกับธรรมเนียมการคลุมถุงชนนะคะหรือธรรมเนียมการหาเมียให้ลูกเนี่ยแล้วก็ทางฝั่งพ่อแม่ของผู้ชายเนี่ยไม่ชอบสะใภ้ต่างชาติเลยเราจะมีวิธีการก้าวข้ามผ่านปัญหานี้อย่างไรนะคะไปฟังกันเลย ก่อนอื่นนะคะเช็คคนของเราให้ชัวร์ก่อนนะคะว่าเขาไม่ได้เอาเรื่องนี้เพื่อมาเป็นข้ออ้างในการที่จะไม่อยากแต่งงานกับเราหรือเพื่อที่จะทำให้การแต่งงานมันดูเป็นเรื่องที่ยุ่งยากวุ่นวายนะคะเช่นบางคนก็อาจจะมีลูกมีเมียหรือว่ามีพันธะอยู่ทางนู้นแล้วนะคะแล้วก็เอายกเรื่องนี้เพื่อมาเป็นข้ออ้างนะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าเช็คคนของเราว่าชัวร์แล้วนะคะไม่มีพันธะใดๆผูกมัดที่นู่นแน่นอนเนี่ย อีกหนึ่งอย่างที่กุ๊กอยากจะให้ทำใจก็คือว่าในเรื่องของสถาบันครอบครัวของคนที่นี่นะคะคนประเทศนี้ส่วนใหญ่จะเชื่อฟังพ่อแม่มากจะรักพ่อรักแม่มากนะคะสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะคะการที่เรากำลังเผชิญกับค่านิยมล้าหลังคร่ำครึแบบนี้ กุ๊กคิดว่าคนกลางหรือว่าแฟนของเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะเพราะว่าแฟนของเราเนี่ยแหละจะเป็นคนที่บอกเล่าถ่ายทอดเรื่องราวระหว่างเขากับเราเนี่ยให้กับครอบครัวเขาฟังนะคะว่าระหว่างที่เขาใช้ชีวิตกับเราเขาใช้ชีวิตแบบไหนเขามีความเป็นอยู่ยังไงนะคะแล้วก็เขาเนี่ยอยากจะแต่งงานหรือว่าเขาดูมีความจริงใจเขาดูมีความรักเรามากแค่ไหนนะคะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะระหว่างเขากับเราเนี่ยคนกลางของเรานี่แหละจะเป็นคนที่ถ่ายทอดเรื่องราวของเราเนี่ยไปให้ครอบครัวเขาฟังทีละเล็กทีละน้อยโดยอัตโนมัตินะคะถ้าเผื่อคนกลางของเราหนักแน่นพอประมาณว่ายังไงก็จะแต่งกับคนนี้ให้ได้อะยังไงก็จะเอาคนนี้เป็นเมียให้ได้อะนั่นแหละค่ะถึงแม้ว่าพ่อแม่ไม่เห็นด้วยแค่ไหนนะคะแต่เขาก็ต้องยอมรับให้ได้ค่ะยิ่งถ้าแฟนของเรานะคะเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยแล้วเนี่ยเป็นคนที่ดูแลหาเลี้ยงครอบครัวด้วยแล้วเนี่ยสมาชิกในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างจะให้ความเกรงใจพอสมควรนะคะดังนั้นนะคะก็อย่างที่กุ๊กบอกไปว่าคนกลางของเราเนี่ยแหละค่ะสำคัญที่สุดเลย จริงๆแล้วกุ๊กก็เคยประสบปัญหานี้มาเหมือนกันนะคะแต่ว่าปัญหาของกุ๊กเนี่ย จะอยู่ในระดับที่ยังพอรับมือได้นะคะก็เป็นปัญหาที่ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวกุ๊กจะมาเล่าให้ฟังต่อจากนี้นะคะก่อนอื่นเลยนะคะกุ๊กจะขอเท้าความก่อนว่าประเทศนี้นะเป็นประเทศที่มีความเป็นชาตินิยมค่อนข้างสูงนะคะเพราะว่าศรีลังกาเนี่ยเคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมาก่อนดังนั้นความรักความห่วงแหนในความเป็นชาติของเขาเนี่ยจะมีอยู่มากเพราะฉะนั้นการเปิดรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนี่ย จะค่อนข้างไม่เป็นที่ยอมรับสักเท่าไหร่นะคะเช่นทุกครั้งกุ๊กกับศรีลังกาเนี่ยนะคะจะเห็นผู้คนใส่ชุดประจำชาติเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดามากยิ่งเวลาแบบจันทร์ถึงศุกร์ใส่ไปทำงานเนี่ยจะแบบเห็นแบบชินตาเดินกันให้เกลื่อนถนนนะคะยิ่งถ้าเป็นแบบว่าผู้หญิงที่ใส่ชุดประจำชาติแล้วไปทำงานเนี่ยเราก็จะเข้าใจ ในความหมายที่ตรงกันว่าส่วนใหญ่จะทำงานเป็นข้าราชการนะคะเพราะว่าผู้หญิงที่นี่จะถูกสอนมาให้อยู่ในกรอบในระเบียบนะคะเชื่อฟังโอวาทของพ่อแม่นะคะพอพูดมาถึงจุดๆนี้แล้วนะคะทุกคนอาจจะสงสัยว่าเอาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการที่เขาไม่ยอมรับสะใภ้ต่างชาติเลยก็เพราะเขาเชื่อกันว่าผู้หญิงประเทศเดียวกันนะคะจะดูแลเคารพเชื่อฟังแล้วก็อยู่ในโอวาทของสามีได้ดีกว่าผู้หญิงต่างชาตินั่นเองค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงไม่นิยมสะใภ้ต่างชาติกันนะคะต่อมากุ๊กจะเล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังบ้างนะคะตอนที่กุ๊กรู้จักกับแฟนใหม่ๆนะคะตอนนั้นกุ๊กน่าจะอายุประมาณสัก19ปีได้นะคะส่วนแฟนก็ประมาณ35ย่าง36คบกันมาได้สักพักเนี่ยแฟนถึงเล่าให้ฟังว่า ทางครอบครัวของเขาก็ไม่นิยมสะใภ้ต่างชาติเช่นเดียวกันโดยเฉพาะคุณแม่นะคะคุณแม่นี่ค่อนข้างจะหัวโบราณมากเพราะว่าแม่เนี่ยอยากจะให้ลูกชายเนี่ยมีสะใภ้เป็นคนประเทศเดียวกันนะคะเพราะว่า1เรื่องภาษา2เรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะมันค่อนข้างจะสื่อสารกันง่ายแต่ก็ไม่ถึงขนาดที่แบบจะหาเมียให้ลูกชายนะคะก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะส่วนพ่อเนี่ยจะเป็นคนที่หัวค่อนข้างสมัยใหม่หน่อยเนื่องจากว่าพ่อเนี่ยเป็นคุณครูนะคะแล้วก็ ชอบอ่านหนังสือชอบเปิดโลกกว้างด้วยการอ่านหนังสือนะคะดังนั้นความคิดความอ่านก็คือแบบก็ค่อนข้างจะสมัยใหม่นะคะย้อนไปเมื่อ15ปีก่อนนะคะตอนที่แฟนต้องย้ายมาทำงานที่ประเทศไทยตอนครั้งแรกเลยเนี่ยแม่เขาเนี่ยกำชับเป็นนักเป็นหนาเลยว่าถ้าเผื่อจะมีเมียเนี่ยต้องกลับมามีเมียเป็นคนประเทศเดียวกันเท่านั้นฉันถึงจะยอมรับได้ตกใจอ่ะได้ฟังตอนแรกก็ตกใจมากเลย <laughs> แต่ว่าในความโชคร้ายก็คือมันก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะว่าคือพ่อสามีด้วยความที่เขาเป็นคนที่หัวสมัยใหม่นะคะความคิดก็อาจจะสวนทางกับแม่ก็คือว่าอะไรที่เป็นความสุขของลูกนะคะไม่ว่าประเทศไหนพ่อสั่งลุยค่ะพ่อรับได้ทั้งนั้นนะคะยิ่งรู้ว่าลูกชายของตัวเองเนี่ยจะต้องมาทำงานที่ไทยนะคะแกก็ศึกษาเกี่ยวกับเมืองไทยมาพอสมควรนะคะแล้วพ่อก็ยังพูดติดตลกกับลูกชายด้วยว่า ถ้าเผื่อไปพัดพงแล้วเนี่ยกลับมาเล่าให้พ่อฟังด้วยนะว่าเป็นยังไงนะคะพอคบกันได้ประมาณสักปีหนึ่งแล้วเนี่ยแฟนของกุ๊กก็ได้เป็นคอพอกนะคะ ต่อมไทรอยด์ผิดปกตินะเนื่องจากคอของแฟนนะมันก็ได้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็เลยปรึกษากันว่าเราจะกลับไปผ่าตัดกันที่ศรีลังกาเนื่องจากว่าแม่ของแฟนเนี่ยเป็นพยาบาลด้วยดังนั้นเขาจะอุ่นใจมากกว่าถ้าได้รับการรักษาที่นู่นนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นบทพิสูจน์ในการยอมรับของแม่เขาได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนที่กลับไปผ่าตัดเนี่ยก็คือระหว่างที่ไปนั่งรอผ่าตัดนะคะก็จะมีกุ๊กกับแม่แฟนเท่านั้นที่ไปนั่งรอก็คือรอเช้าของวันที่ผ่าตัดไปเป็นเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะซึ่งเป็นการรอที่แบบ ทรมานมากแล้วก็ ต่างคนต่างไม่ค่อยคุยกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าคือกุ๊กก็เข้าใจแหละว่าภาษาของแต่ละคนมันก็ไม่ได้แข็งแรงนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะในเรื่องของห้องน้ำอ่ะถึงแม้ที่นี่จะเป็นโรงพยาบาลเอกชนก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ปวดจริงๆเนี่ยกุ๊กจะไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำเลย เพราะย้อนไปเมื่อ 12 ปีก่อนที่กุ๊กไปศรีลังกาครั้งแรกนะคะ คนที่นี่ค่อนข้างจะใช้ห้องน้ำเลอะอ่ะ แล้วก็ไม่ค่อยใช้ทิชชู่ด้วยแบบเป็นอะไรที่แบบทำใจลำบากนะคะในการเข้าห้องน้ำนะคะ จริงๆตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เพราะว่ากุ๊กกลับไปเมื่อปลายปี 62 ก็คือปลายปีที่แล้วนะคะ เรื่องห้องน้ำห้องท่านี่ก็คือแบบพัฒนาขึ้นมาเยอะมากจากเมื่อก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ แฟนจะออกจากห้อง ICU เสร็จนะคะ เขาถึงจะให้เข้าไปพักห้องพิเศษได้นะคะ นั่นแหละถึงจะได้นอนนะคะ ส่วนแม่แฟนก็กลับบ้านไปนอนนะคะ จากนั้นกุ๊กก็เฝ้าแฟนนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงเลย เพราะกุ๊กก็อยู่กับแฟนตลอด 24 ชั่วโมงเลย หลังจากนั้นก็พักฟื้นที่โรงพยาบาลประมาณ 1 อาทิตย์ได้นะคะ ถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ กุ๊กสัมผัสได้นะคะ ว่าแม่เขารับรู้ว่าเราจริงใจแล้วก็รักลูกชายเขามากแค่ไหนนะคะ หลังจากที่กลับบ้านไปนะคะ ทุกคนเชื่อไหม เสื้อผ้าของกุ๊กแกซักให้แบบ คือกุ๊กไม่ได้คาดหวังนะ แต่แบบก็คือแกซักผ้าให้แกมากอดมาหอมเหมือนเราเป็นลูกสาวแท้ๆอะค่ะทุกคนห่วงเรื่องอาหารการกินว่าเราจะกินได้ไหม เรากินแบบนั้นแบบนี้ได้ไหม หรือลูกอยากกินแบบไหนแม่จะทำให้ถึงขนาดนี้เลยนะคะทุกคน คือกุ๊กนะคิดว่ากุ๊กน่าจะได้ทำลายกำแพงค่านิยมทางด้านความคิดของแกมาได้สักส่วนหนึ่งแล้วนะคะ เพราะหลังจากนั้นทุกๆครั้งที่กลับศรีลังกาก็คือแม่ก็จะคือเข้ามากอดมาหอมทุกครั้งนะคะ ทำเหมือนประดุจว่าเราเป็นลูกสาวของแกคนหนึ่งนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ กุ๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคู่รักทุกๆคู่นะคะ ขอให้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปให้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย